สมาโก้ Vi kan ikke noget. <laughs> คุณพี่นี่มากอดเอาหน่อยลูกใหญ่ๆเนี่ยมากอดเอาหน่อยเนี่ย โอ้ยมาจากพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้คุณพี่ละไมคนสวยพาน้องจอยมาเก็บป้าจิตัว
โอ้ยดูนั่นน่ะ
อือหือมึงดู ป้าจิตัว
โอ้ ขอเก็บลูกนะ เก็บเก็บเก็บ
ป้าโอ้ยขึ้นหน่วยสดหน่วยแดงงามแท้ ป้าเต็มอยู่
โอ้เอาขวบร่วง ดูลูกนี้นะลูกก็เริ่มเลยเนี่ย
ป้าจิตัว
นี่นะนี่นะ
คุณน่ะแดงๆคุณน่ะเต็มอยู่
เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บ เดินแค่อ้อมมาทางนี้
เดินเข้าไปก่อนค่ะเดี๋ยวคุณน้องเอาลูกนี้กลับบ้านก่อนเนี่ย <laughs> มันคือคักแต่หน่วยนี่ มื้อนี้ <coughs> มาเก็บไอ้สตรอเบอรี่กับอันพี่ละไมคนสวยค่ะจ้ะพี่ละไมได้เพิ่นพามานี่เพิ่นน่ะ เลิกงานมาเพิ่นไปโทรหาน้องจอยรถเพิ่นน่ะเลิศค่ะ เบิ่งแต่อันนี้เพิ่นน่ะ แดงๆใหญ่ๆพี่น่ะ อือหือเพิ่นน่ะ สุดยอดอีหลี เอายามมาใกล้ๆกันแน่ถ่ายรูปน้ำแน่ น่ะ <coughs> สุดยอดสุดยอดค่ะ เต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลูกปังใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ เบิ่งแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะลูกเบลเลอร์เบลล่าเลยจ้ะ โอ้โห <laughs> ปาดเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมวกแล่นหนีติ โอ้โห ปาดติจ้ะ โอ้เลือดอีหลีแต่ลูกแม่ พุ่นน่ะ อื้อหือ อื้อหือ แดงงามอีหลีนะพี่เนาะ เราเก็บยังไงเอาครึ่ง ครึ่งแดงครึ่งเหลืองเหรอ ป๊าดกี่ทั่ว
ว่าอย่างนั้นแหละเพราะว่า
มันจะได้อยู่นาน
มันจะได้อยู่นาน
ปาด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 
มันดกจริงๆเนาะปาด โอ้ยจะอ่อนเลยเนาะ
เดี๋ยวก็ซิมกันเด้อ ซิมไปซิมไป
ลูกพี่เก็บนะพี่จะเอา
อืม <laughs> ปาด
สะออนเนาะมันตกไหม
อืม
ยังไม่สุกดี
อืม โอ้แซ่บจะแซ่บ
มันยังไม่สุกมันแรง
แซ่บจะแซ่บ อืมมึงเนี่ย หำหามนี่ละกำลังดี
ไอ้ลูกหัวมันนี่ไหม
โอ้ย
ลูกหัวมันลูกต้นมันนี่ไหม โอ้ยสะออนนะ
จักสิเก็บมองได้เก็บบ่ถึงเลยบัดเทื่อนี้ เลือกไม่ถูกเลย อื้อหือ
โอ้ยสะออน
เลือดอีหลีเนาะ
เลือดอีหลี
อืม เฮ็ดเส้นเจ้าของแล้วบัดทีนี้ กินตำบักหุ่งมาบักหลายหนึ่ง ลืมข้าว
ตาที่หาข้อ ลืมข้าว
ซัดตำบักหุ่งมาถาดบักใหญ่หนึ่ง งึดเจ้าของหลาย ลืมข้าวว่าเจ้าของสิมาเก็บบักอันนี้อยู่ นี่นี่ พุ้นนะ เราจะแม่นคักหลาย โอ้ เขาเจ้าคือเลิศแท้วะ คือปลูกได้งามแท้
เนาะ สะออนนี่เนาะ
โอ้ย มึงเนี่ยพุ้นนะ มาค่ะคุณพี่คะ มา ดูสิ เบิ่งดู พุ้นนะ ของเจ้าของหั่นนะติ
ของพี่เราช้อนนี่ก้อยนี่ ลูกแค่นี้
เหลือจากขี้นกขี้กาขี้แมงขี้ล่าขี้แมง
ใหญ่นะ
โอ้โห ลูกนี้แอบซ่อนอยู่นี่นี่เอง ดูเพิ่น เบิ่งเพิ่นดู
ได้น้ำ ได้น้ำสมบูรณ์
คุณพี่เก็บลงกะตา คุณน้องเก็บเข้าปาก
เอาโลด เอาโลด
ดูลูกนี่
เอาให้อิ่มโลด
โอ้ หัวสักที่ไปเหยียบอันของเขา ดู ลูกเนี่ยมันก็คักแท้นี่ อื้อหือ
อิ่มโลด
แม่นี่
โอ้ย
ปาดติโท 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 พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี อื้อหือ สวยงาม เบิ่งนี่จ้า เบิ่งลูกนี่ เบิ่งลูกนี่
ดกกระดก ดกกระดกพร้อม
สุดยอดของความแซ่บ
เราขอเก็บหัวมัน ไปรูดต้นๆ มัน ลูกต้นๆมันลูกใหญ่
โอ้แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จอยกินเพื่อเด้อ
คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องเนาะ เขาบ่มีโอกาสได้มาเก็บคือเฮาเนาะ
บ่ บ่ พุ่นน่ะ
เฮาได้กินหัวต้นๆมันซ้ำ โอ้ยคิดฮอดอีพ่ออีแม่เด้อพ่ออีพ่ออีแม่บ่เคยได้กิน
อืม จ้า ข่อยอยู่ป่าบักกันนั่นนี่ เอาโทรศัพท์ข่อยคือรับเจ้าข่อยบ่เข้าใจ เออ อันโทรศัพท์ข่อยอยู่ในกระตานั่นข่อยเอาสั่นกล้องเก่าข่อยถ่าย แล้วข่อยเอาได้แล้วข่อยจะจกโทรศัพท์มา <laughs> มาเอา คือเสียงไอ้แพทมาสั้นวะ <laughs> เสียงมาดามเห็ดพี่ละไม้ของเฮา ข้าบอกโทรศัพท์กับน้องสวยอยู่พ่อแม่พี่น้อง บ่เป็นอันเก็บ ผู้น่ะมาแล้วหอบมาแล้วผู้น่ะกระตาผู้น่ะ
สะออนคนที่เขาบ่มีโอกาสได้มาเนาะ
แม่นจ้ะ สิเก็บเพื่อสุคนเด้อจ้าเด้อ โคตรหวานเลย
แซ่บลวกลวกลูกใหญ่ๆเนาะ ป๊าดดกคักดกแน่ พ่ออีแม่เอ้ย
อืดแล้วบ่จอยนะ นั่งบ่ลงแล้วบ่ฮะนี่ เงือดหลาย พี่ละไมยกตะกร้าขึ้นใส่ตะหนาพี่ละไมหน่อยค่ะ
ฮะ
ยกขึ้นใกล้ๆพี่ละไมเออนั่นแหละ พูดนะเออสวยค่ะมองกล้องนี่นะคะ สุดยอดเลยค่ะ
ดูสิน่ะมันใหญ่ขนาดไหนน่ะ เต็มมือเลยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยพุ่นนะแต่ละลูกนี่สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดงาม
ปีนี้ได้เก็บสตรอเบอรี่สะใจขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ เลิศอีหลี
เลิศอีหลี
โอ้ย
อุ้ยประทับใจขนาดเลยว่ะสตรอเบอรี่ปีนี้ไหม
โอ้ โอ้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  เบิ่งแน่นี่แต่ละ ลูกแต่ละหยังนี่ สุดยอดเลยพุ่นนะ
หัวเข่าเนี่ย
ตรงหัวเขาละ มานี่ขึ้นมานี่
อือหือ
ลูกเต่งตึงสวยงามอีหลี สุดยอดมาก เก็บใส่กระตา3 โลเก็บใส่ท้อง2 โลคุ้ม
คุ้มบ่ว่าติ
<laughs> คุ้มบ่ <coughs> จะจือ
คุ้มบ่ เห็นไหมที่เป็นหน่วยใหญ่
เห็นแล้วเรื่องมากสแต่มันเลือกสันตัวบัดเทนี่
สวยเลือกได้เหรอบ่
สวยเลือกได้แต่เป็นเรื่องมากสันตัวบัดเทนี่ ย่างละบัดเทนี่เลาะละบัดเทนี่
สวยเลือกได้
อ้าวกินซะเลยลูกนี้น่ะ
ดูสินะ
อือหือ
โอ้ยงามอุบาทอุบาย แม่แม่โอ้ย
โอ้ย สะอ่อน
อ่อนจ้ะ
พูดน่ะ แต่ละลูกกันเอ้ย เราคักแล้ว
อืมเก็บแป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้วเฮ้ย
แสดง ว่าคุณพี่อืดคักเนี่ยบ่เห็นเอาเข้าปากพ่อหน่วยนะ
อ่า
<laughs> แต่ว่าคุณน้องเนี่ย ยังยัดอยู่ได้เรื่อยๆพะนะ ลูกนี่ดูมันสุกไปนี่ โอ้สุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว สิลูกนี่ก็คักแท้นี่ พูนะ เขาเฮ็ดได้จังใดวะ
สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน
เขาเฮ็ดงามแท้พูนะ โอ้ งามก็บักเขือเทศอีกนะ
อืม
พูนะ
โอ้โห
คักบ่คักบ่ แดงเต็มซาบลาบอยู่ แดงใจวายถูกใจไหมพี่ คนดีมีผัวหรือยังมีแล้ว
โอ้ยสะอ่อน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 พูดนะ
เลิศอีหลี
เลิศกับมันกัน แต่ลูกหัวมันน่ะนะเนาะมันเป็น ไงเนี่ยนะ
กะว่าสิกินหมดบ่ล่ะคุณพี่มื้อนี้เฮา เบิ่งลูกนี้ เบิ่งลูกนี้ดู พุ่นนะโอ้โห พุ่นนะ สีเพิ่นแหม สุดยอดเลย ลูกนี้ก็สิซิมซั่นตัว
เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้อ
อืมอื้อหือ เอาไปซิมมา โคตรหวานเลยลูกเนี่ย
นั่นน่ะหัวเก่าตัวน่ะ หัวอัน
ซิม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 
หน่วยต้นๆมันแหม อันนั้นน้ำตาหัวใหญ่
เป็นกระตาแล้วประท่านเนี่ย เบิ่งเราอยู่นี่ มีปัญญาเอาเราดอก พูด สะอ่อนสิเก็บสิกินเพื่อสิเก็บเพื่อพวกเจ้าสิกินเพื่อพวกเจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นคักหลาย จะเก็บจะกินเผื่อนะคะ พูดนะ ม่วนคัก คนหลายอยู่ เปิด 10 โมงเช้า ปิด 6 โมงแลงเด้อจ้ะเด้อ พวกจอยมีเวลาครึ่งชั่วโมง ปาดติโถ อ้าว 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 บ่อยากอยู่ร่วมกับพวกน้อยตัวน้อยใหญ่ๆ นี่
มันหล่นตะกร้าแล้วบัดนี้
เออ หล่นละ เฮ็ดจั่งใดคะ
เฮ็ด
เฮาออกไปสั่งแล้วเฮาออกเข้ามาเก็บอีกบ่ มันหล่นกะต่าแม่จ้ะ อีหลี
โอ้ หน่วยบักใหญ่ ตะกร้าใหญ่มาก โอ้ ตะกร้าใหญ่มันจะใส่หลายมันก็สิซ้ำเนาะ มัน
ซ้ำแล้วมันทับกัน สุดยอด
กินเบิดบ่บาด
เด็ดอีหลีพุ่นนะ คนเต็มอยู่ สุดยอดสถานที่เก็บสตรอเบอรี่จ้ะ เลิศอีหลี ใครอยู่ดอกเนาะ เพิ่นขายาวเพิ่นก้าวไปฟังบ่ ว่าสิเก็บแอร์ได้บ่คะ หรือเฮาสิเก็บแต่สตรอเบอรี่
แดงใจวายอยู่
หรือว่าสตรอเบอรี่เฮาสิพอส่ำนี้ บ้านคุณพี่กินเยอะไหม
พี่น่ะมันก็กินแค่อิ่มอะนะ
เออ พอแล้วสนองสองคนน่ะ
ตัวใหญ่ก็กินเยอะอะนะ
ฮะ สำหรับของสองคนพวกเฮานี่โพดโพดแล้วค่ะ
จ้ะ
อยากกินมื้ออื่นมื้อฮื้อเฮาจั่งมาใหม่เนาะ
พูด กินสองหน่วยก็อิ่มท้องเป๊ะเลย
เกินไปแล้ว มันจะหน่วยงามๆ เบิ่งแน่นี่ พุ่นน่ะ เอื้อยเป็นคนเก็บลงกะต่า น้องเก็บเข้าปากเซ้ยพุ่นแล้ว ขนาดว่าอิ่มๆ ยัดเข้าปากหลายลูกเลยนะ ขายาวๆ อ่ะ
หน่วยใหญ่คักเลยว่ะ
ขายาวๆ น่ะ พุ่นน่ะ คันขาสั้นคือน้องนี่เหยียบพังหมดคู่เขาเจ้า อีหลีเหรอ
ลูกต้นๆ มัน
เลิศอีหลี
เลิศ
แซ่บๆ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark ด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้ะ พูด พี่ละไมคนสวยของเราใจดีพาน้องจอยมาเก็บสตรอเบอรี่วันนี้ เลิศอีหลีจ้ะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ พูนนะ โซ่พูนเดียว ลองเพิ่นเดมือออกไปเจ้าบ่ได้พ่อหน่วยเด้อ ว้าย